สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเอ่อยำขนมจีนนะคะยำขนมจีนแบบ บ้านๆนะคะ ก็จะใส่เอ่อมีปลาทู ยำขนมจีนน้ำปลาร้านะคะ กินกับผักเครื่องเคียงก็คือผักนะคะ ผักนะคะ ผักอะไรเขาเรียกผักอะไรคะ
ผักกวางตุ้งค่ะ
ผักกวางตุ้งนี่คนเอ่อแม่บ้านนะคะ <laughs> พี่มินนะคะ อันนี้นะคะ เราปอกหอมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีหมูยอ คือน้ำปลาร้าเราต้มน้ำปลาร้าไว้นะคะ ตำพริกก่อนนะคะ พริกกับหอม ใส่กันเลยนะคะ นี่นะคะ หมูยอ เดี๋ยวเราก็จะโขลก ก็จะออกมานะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะยำกันนะคะ นี่นะคะ น้ำปลาร้านะคะ เราจะเอาอันนี้มาใส่เนาะ หอมกับ หอมกับพริกนะคะ เอาแค่หอมกับพริกนะคะตำใส่
และอันนี้หั่นเหรอแม่
กินกินเล่นค่ะ
หั่นไหม
ไม่หั่นเรากินจับกินเล่นนะพี่มิ้น เอาไม่เคยไปกินบ้านอีแจ็คหรอ
อันนี้แหละแม่ หั่นไหม อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
หั่นฉันมีหั่นมีครึ่งนึงเนี่ย
เยอะเลย
เราจะปรุงก่อนนะคะ นี่นะจ๊ะ ซัวขนมจีนนะจ๊ะ เสร็จแล้ว ใครชอบปลาทูก็ใส่ปลาทูนะ แต่ว่าเมี่ยงชอบแบบเอาหมูยอใส่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยำขนมจีนนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ยำเครื่องเคียงนะคะ กินกันเลยค่ะ มาค่ะ นี่ไม่จะกินแล้วนะคะ
นี่ไงช้อนอยู่นี่
นี่นะคะ เครื่องเคียง
พี่มินตรามาสิ
พักกันจองเด้อจ้า อืม นี่จ้า อืม โอเคค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ